สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Healthy Fine Day กับผมครับเชฟก้องครับ
ค่ะหมอเอค่ะ
อาทิตย์นี้ครับเรายังอยู่ที่โครงการในพระราชดำริที่เราไปมาอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือโครงการ
ช่างหัวมัน
ชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับเรามี rare item ที่เราเคยกล่าวไว้นะครับว่าเขาเรียกว่าสุดยอดวัตถุดิบที่หายากมากๆ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
อยากรู้
เริ่มอยากรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรนะครับไปติดตามชมวิทยากันครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับผมอยู่ในโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันนี้อยู่กับพี่แซมนะครับพี่แซมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก่อนที่เราจะได้เดินไปดูที่พี่แซมจะพาไปดูแต่ละข้องเนี่ยขออนุญาตชิมก่อน
ได้ครับ
น้ำนมอันเนี้ยกับน้ำนมทั่วไปกลิ่นไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
หอมกว่า หอมกว่ามากจริงๆครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าทำไมมันหวานกว่า มีความหวานมันครบ ถ้าเอาไปทำอาหารยังไงก็ต้องอร่อย เพราะว่าเป็นน้ำนมที่มีคุณภาพสูงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็นคอกลูกโคนะครับอายุตั้งแต่
แรกเกิด
แรกเกิดถึง3 เดือน
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คอกที่2นะครับ เป็นคอกโครุ่นนะครับ หรือโคสาวพร้อมผสมนะครับ ตรงนี้ก็หลังจากที่เป็นคอกเล็กนะครับหย่านมแล้วก็จะถูกมูฟมาคอกนี้ครับคอกโคเพชรผู้พระราชทานชื่อคุณตุ่ม
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่พี่บอกว่าเป็นโคเพศผู้ตัวเดียวที่นี่
ใช่ครับเนี่ยครับ
ได้ข่าวว่าคุณตุ่มนี่คือเรียกเรารู้ด้วยครับ
ลูกครับคุณตุ้มลองเรียกเลยครับ
โอ้ย
มองเลยไหมครับ
ใช่ครับ
เขาจะมองเลย
อ๋อเขารู้ชื่อตัวเอง
ใช่ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นวัวที่พร้อมได้รับการรีดนม
อ่ารีดนมครับเป็นแม่โคทั้งหมด
คือน้ำนมโคสดที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์เลย หลังจากที่เราเช็คเต้านมอักเสบเราสามารถดื่มได้
ดื่มได้ครับเนื่องจากของปริมาณจุลินทรีย์ที่ว่าโดนอากาศเนี่ยน้อยแล้วก็เจอไม่ได้ไม่นานจึงทำให้น้ำนมที่ว่ารีดสดจากเต้าเนี่ยแล้วมากินเลยเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารใช่ครับ
มีคุณค่าทางอาหารสูง วันนี้เป็นไปได้ไหมพี่ถ้าจะขอชิมนมสดจากเต้า
ได้ครับผมเดี๋ยวลองชิมครับ
โอเค ครับ
ลองชิมดูนะครับ
ยังอุ่นอยู่เลยอะ
มันอุ่นมันจะมันๆนิด
ครับ ใช่ครับหมูไม่นิดนะครับมันเหมือนจริงๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆทานครีมนมผสมกันครับ
ๆใช่ครับ
หลังจากที่ตัวผมเองได้เดินทางไปหลายโครงการในพระราชดำรินะครับพระองค์ท่านทรงแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็พวกเราคนไทยทุกคนนะครับโชคดีมากที่มีพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใย พวกเราทุกคนนะครับ มาตลอดระยะเวลายาวนานถึง70 ปีส่วนตัวเองนะครับที่กับประสบการณ์ที่ได้รับนะครับก็จะขอนำมาถ่ายทอดต่อนะครับแล้วก็จะขอเอามาสร้างสรรค์นะครับเป็นผลงานที่บอกต่อและสร้างประโยชน์ให้กับสังคมให้ได้มากที่สุดครับ เป็นวัตถุดิบที่อาจารย์น่าจะชอบ
ใช่ค่ะอันนี้ชอบทานมากทานทุกวัน
ครับจริงๆนมที่นี่จะเป็นนม full fat นะครับก็คือจะมีเต็มมันเนยนะครับอร่อยมากๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ มันจะมันนะคะเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยจะกินแล้วคือถ้าสมมติในคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักอาจจะบอกว่าขอเป็น
ใช่
low fat นิดนึงแต่ว่าถ้าถามว่าในกรณีที่เอามาทำขนมเอามาทำกับข้าวอะไรเงี้ยพวกเนี้ยจะทำให้
ครับ โอ้อร่อย
รสชาติของอาหารดีขึ้นค่ะ
ครับอร่อยมากๆนะครับก็วันนี้เราเตรียมมาในเมนูที่จะใช้นมเป็นพระเอกนะครับก็คือต้องใช้ความเข้มข้นและความหอมหวานของนมเป็นหลักนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
cauliflower gratin นะครับหรือว่า
อ๋อทำกระแตง
เป็นดอกกระหล่ำนะครับบางคนจะเรียกง่ายๆว่าอบชีส
ค่ะ อืมโอเค
นะครับโอเค นมนะครับเป็นส่วนผสมหลักเลยของจานนี้อาจจะดูแล้วเอ๊ะจริงเหรออะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูวิธีทำนะครับ
ค่ะ ใช้แค่นี้เอง
แค่นี้ครับวัตถุดิบมีแค่นี้เลยเริ่มต้นเลยขอจัดการตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปลวกนะครับก็เราก็ตัดออกตัดขั้วออกครับ
ค่ะ อ่ะ ทำเหมือนเดิม เอามาเฉพาะตรงหัวมันตรงดอกมันดีกว่า
ใช่ครับใช้แค่ดอกนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลวกแล้วก็จะมาบดถูกไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่บดเลย
ไม่บดครับ ใช่ครับอันนี้จะใช้ ทั้งลูกเลยนะครับ
อืม ถ้างั้นเราก็จะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึง
ใช่ครับเราอยากให้มันเป็นลูกประมาณนี้นะครับก็เบรกออกมานะครับทำให้มันแตกออกมา
ค่ะ
หั่นให้ได้ชิ้นนะครับเท่าๆกัน
ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำเอาไว้
ใช่ครับเราต้มน้ำเตรียมไว้แล้วนะครับ
ส่วนประกอบในกระแตงจะเป็นกลุ่มที่เป็น dairy product หรือว่าผลิตภัณฑ์จากนมอะค่ะก็อันนี้ก็จะมีนมเป็นพระเอก
ใช่ครับ
มีเนยแล้วก็จะมีชีสนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เชฟเลือกชีสอะไรคะ
วันนี้เป็นกรูแยร์นะครับชีสกรูแยร์เป็นชีสที่ให้รสชาติดีนะครับแล้วก็เวลามาทำกระแตงเนี่ยก็จะให้รสชาติโดดเด่นเสริมนะครับตัว
อืมค่ะ นมหรือเนย
ใช่ครับแล้วก็เสริมตัวอาหารโดยรวมก็คือดอกกระหล่ำด้วยเดี๋ยววันนี้ให้คุณหมอลวกให้นะครับ
โอเค
ลวกเสร็จแล้วก็ ใส่ในชามเดิมได้เลยลวกจนสุกนะครับ
โอเค ลวกอันนี้แล้วเดี๋ยวเชฟจะทำอะไรต่อ
เราจะเริ่มทำส่วนประกอบสำคัญก็คือซอสนะครับซอสวันนี้เราจะเรียกว่า
ค่ะ
Mornay sauce นะครับ
ค่ะ
บางคนจะงงว่า Mornay sauce คืออะไรนะครับจริงๆแล้ว Mornay sauce ก็คือ béchamel sauce นะครับ
ยิ่งงงเข้าไปอีกค่ะ
Béchamel sauce ก็คือนะครับซอสตั้งต้นล่าแบบ basic ที่สุดนะครับของ
อาหารฝรั่งเศสใช่
อาหารฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นนมนะครับ
เนยแป้งนมผัดกัน
ใช่ตีด้วยกันนะครับ
อาหารวันนี้พอดีว่ามันมีเต็มไปด้วยพวกผลิตภัณฑ์จากนมนะคะสิ่งที่จะได้มาก็จะเป็นกลุ่มของแคลเซียมเพราะฉะนั้นวันนี้แคลเซียมจะเยอะนิดนึงซึ่งได้มาจากส่วนที่เป็นชีสด้วยจากนมด้วยนะคะถามว่าตรงนี้จะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเราใช้นมที่เป็น
ครับ
full fat หรือว่านมเต็มส่วนนะคะเราก็ยังมีชีสอีกเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนของไขมันอิ่มตัวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงนะคะอาจจะทานเมนูนี้ให้น้อยลงหรือว่าอาจจะปรับนะคะในกรณีของนมซึ่งใช้เป็นนมที่เป็นเต็มส่วนอาจจะใช้เป็น low fat แทนเนี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เชฟก็จะเอาเนยแป้งนะคะ
ปริมาณเท่ากันนะครับ
มา ปริมาณเท่ากันเลยแล้วก็มาเหมือน
ไฟอ่อนๆตี
ตีรวมกันนะคะ
ผัดนะครับผัดให้เขาเข้ากันนะครับตัวนี้ภาษาทำ
โอเค
อาหารเขาเรียกว่าแป้งรูนะครับแป้งรู
ค่ะ
ผัดไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มันจะมีหลักการอยู่อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอานมใส่ตัวนี้มันจะสร้างความหนืดให้กับ
ค่ะ
ตัวของเหลวที่เราเอาไปใช้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีหลักการง่ายๆครับว่ารูเนี่ยเราใช้ได้ทั้งร้อนและเย็นอันนี้คือรูร้อนนะครับ
ค่ะ
รูร้อนใช้กับนมเย็น
อ๋อโอเค
รูเย็นใช้กับนมร้อนนะครับโอเคผัดไปเรื่อยๆนะครับเราดูจากฟองสังเกตจากฟองนะครับอย่าเพิ่งให้รูเปลี่ยนสีนะครับ
ใช้กับนมร้อน ได้กลิ่นแล้วอะค่ะ
นะครับให้แป้งมันเริ่มสุกนะครับโอเคถือว่าได้แล้ว
ตอนนี้กลิ่นเนยกับกลิ่นแป้งผสมกัน
ครับแล้วก็เติมนมอันนี้เป็นนมเย็นนะครับ
นมเย็นในที่นี้ของเชฟก็คือต้องไปเข้าตู้เย็นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นนมที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับ
โอเคอันนี้นมปริมาณเท่าไหร่คะเวลาที่ใส่เข้าไป
อันนี้อยู่ประมาณ500 ml ก็คือครึ่งลิตรประมาณโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณหมอ
ตอกไข่
ตอกไข่ครับเอาแต่ไข่แดง2ฟองครับ
ค่ะ โอเคแล้วไข่ขาวไม่ใช้เลย
ไข่ขาวไม่ใช้ครับ โอเคนะครับ
อ่ะ
เวลาที่เราเอานมนะครับลงไปตีกับแป้งรูนะครับคุณหมอดูว่ามันยังไม่ข้นเนาะไม่ข้นเลยนะครับ
ค่ะ แต่เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วมันจะข้น
ยังครับต้องรอเดือด
อ๋อต้องรอให้มันเดือด
รอให้ใช่แป้งรูเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อของเหลวตัวนั้นมันเริ่มเดือดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอให้เขาเดือดก่อนเห็นเนื้อเริ่มข้นขึ้นแล้วใช่ไหมครับต้องระวังข้างล่างเนี่ยเขาจะไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเริ่มเหนียวเริ่มหนืดเริ่มเดือดปุ๊บเราปิดไฟนะครับ
ค่ะ ข้นขึ้นค่ะ ปิดไฟ
นะครับเราจะปรุงรสก่อนนะครับอันนี้ข้นแล้วนะครับต้องตีไปเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้เรารู้แล้วว่า มัน effective แล้วก็คือตัวแป้งรูเนี่ยมันออกผลละนะครับ
ออกฤทธิ์ล่ามันข้นแหละ
ออกฤทธิ์นะครับโอเค ปรุงรสนะครับลูกจันเทศครับ
โอเค ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ได้เลยครับ อันนี้เป็นเกลือนะครับ เกลือนะครับลูกจันเทศพริกไทยครับ
พริกไทย
ตีให้เข้ากันนะครับ
ถามว่ารสชาติกระแตงเป็นยังไงมันจะออกมันๆแล้วก็ออกเค็มนิดๆแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วทำไม่ยากเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับโอเค
อันนี้เริ่มน่าจะนิ่มละ
ครับเดี๋ยวคุณหมอตักใส่ชามไว้ได้พักไว้ได้เลยครับตอนนี้สำคัญมากก็คือการใส่ไข่แดงถ้าเราใส่ไปตอนนี้เราจะได้เป็น
ค่ะ สุก
scramble egg นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอแป๊บหนึ่ง
ไข่แดงสุก <laughs> ต้องรอ
นะครับรอให้คนไปเรื่อยๆให้ตรงนี้เขาระบายความร้อนออกมานะครับแล้วก็จะเห็นผมรูดอย่างนี้นะครับไอการรูดอย่างนี้คือเราเอาส่วนที่ติดอยู่ตามมุม
ขอบมันออกมา
ครับเอาออกนะครับ
ค่ะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวพอมันเย็นปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเป็นก้อนนะคะเพราะฉะนั้นเลยต้องคนมันให้มันเข้ากันให้หมด
ใช่ครับ ต้องคน นะครับ แล้วก็การคนแบบนี้มันช่วยระบายความร้อนได้เยอะนะครับ หอมเลยหอมแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะใส่ไข่แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะ อบนะครับ แล้วก็เกลือพริกไทยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จบด้วยมอนเน่นะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไม นม ถึงเป็นพระเอกของจานนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะเอาเข้าเตาอบนะครับถ้าอยู่ในโรงแรมหรือว่าอยู่ในครัวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอาเข้าซาลามันเดอร์ซาลามันเดอร์ก็จะเป็นตัวเครื่องที่เป็นเหมือนกับตัวเตาย่างแต่ย่างจากด้านบน
อ๋อโอเค
ครับแล้วก็กดลงได้นะครับเพื่อให้หน้าเขาเกิดกระแตงนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะครับในเมื่อไม่มีเราก็เข้าเตาอบได้เลยเอาเข้าแค่
ค่ะ พวกฝาอบลมร้อนหลักการเดียวกันเลย
ได้ครับได้เหมือนกัน
เพราะมันจะเป็นเฉพาะไฟบน
ใช่ครับเอาอบเข้าแค่ข้างหน้าเขาเปลี่ยนสีก็ถือว่าสุกแล้ว
ถ้างั้นเนี่ยเราก็ใช้แค่ไฟบนก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟล่าง
ได้ครับได้ครับโอเค
อุณหภูมิสักเท่าไหร่คะเชฟ
ร้อนที่สุดเท่าที่จะทำได้
250
250นะครับโอเคเข้าตู้อบเลย
โอเคค่ะ
จับตาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาออกได้เลยแป๊บเดียว เป็นเมนูแรกนะครับของนมนะครับ
หอมมาก
น มนะครับนมในโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำรินะครับก็เป็นเมนู
ค่ะ ค่ะ
cauliflower gratin นะครับหรือว่าดอกกระหล่ำอบชีสนะครับผม
ค่ะ ถามเชฟนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราไม่มีดอกกระหล่ำหรือเราจะใช้ผักอย่างอื่นในการทำกระแตงได้ไหมคะ
ได้ครับเยอะแยะเลยนะครับจริงๆมากมายหลากหลายนะครับก็หลายๆคนชอบทานผักโขมอบชีสเป็นต้นนะครับลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะตัวนั้นจะไม่ใช้มอนี่
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ก็จะเป็นเบชาเมลเฉยๆก็คือไม่ต้องใส่ไข่แดงว่างั้นเถอะ
ม โอเค
ครับโอเคคุณหมอลองชิมดูเลยครับแต่ว่าร้อนนะครับต้องระวังนิดนึง
ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยยืดเนาะ
มันจะไม่ค่อยยืดครับเพราะว่าเป็นกรูแยนะครับส่วนด้านในก็จะเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นนะครับ
หอมมาก หอมมาก หอมนมกับหอมกูแยค่ะ
นะครับกลิ่นที่ชัดเจนเลยคือเป็นกลิ่นนมนั่นแหละนะครับ
อืมถ้าใครชอบพวกชีสนะคะ มันจะเข้มข้น จะมีกินแล้วจะรู้สึกถึงความเป็นนมแล้วก็จะมีความมันออกเค็มๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวผักมันก็จะนุ่มพอดี
อันนี้ ใช่ครับอันนี้เนี่ยเราทานแบบนี้เลยก็ได้หรือทานเป็น side dish ก็ได้นะครับนะครับ
อืม ค่ะ เยอะๆไปนะคะสำหรับ portion เดียวถ้าจะกินแบ่งกัน
อันนี้สำหรับ
อันนี้ทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย
หนึ่งครอบครัวนะครับโอเคกับเมนูนมเรามี1เมนูคาวแล้วนะครับเราจะมีอีก1เมนูที่จะมาเขาเรียกว่ายกรสชาติของนมให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเมนูที่เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่ชอบนะครับจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมในช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูในช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับที่ไม่น่าจะมีใครไม่ชอบ
ค่ะ อันนี้เห็นแล้วก็รู้เลย
ครับเราจะเอานมนะครับที่เรียกได้ว่ามีความมันสูงเนี่ยแล้วก็มีความหอมอร่อยเนี่ยเอามาทำคู่กับ
ค่ะ ชา
ชาครับเราจะทำวันนี้เราทำชาไทยกันนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราซื้อกินกันบ่อยแต่น้อยคนที่จะทำทานเองนะครับถ้าวันหนึ่ง
อันนี้ต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมเพราะว่าจะออกรายการ
ใช่ ใช่ถ้าวันหนึ่งเกิดสนใจว่าอยากจะทำชาเองเนี่ยก็สามารถจะทำได้ตามนี้นะครับผม
ค่ะ จบรายการนี้จะมีคนเกิดอาชีพใหม่
นะครับโอเคเราเริ่มต้นเลยก็คือ
ค่ะ
เราก็เตรียมของไว้นะครับหลักๆก็จะมีน้ำลิตรครึ่งนะครับผงชานะครับเราใช้ชา2แบบคือชาแดงนะครับก็เรียก
ค่ะ ชาไทยค่ะ
ชาแดงชาไทยนะครับกับชาซิลอนนะครับสองอย่างนี้เราจะใช้ปริมาณเท่ากันแล้วก็
อืม
รวมกันนะครับ
โอเค
โอเคที่เหลือก็จะเป็นสตีเวียครับนมข้นหวานนะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้
นมสด
นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบสำเร็จรูปถ้าในทางเครื่องดื่มหรือในทางบาร์เขาจะเรียกว่า premix
อือฮึ
ก็คือทุกอย่างเสร็จหมดเลยพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ โอเค
ถึงเวลาคือเอาไปเสิร์ฟได้เลยเทใส่น้ำแข็งทานได้เลยนะครับโอเคเริ่มต้นเลยแล้วก็ต้มน้ำนะครับใช้น้ำเดือดนะครับระหว่างที่เรารอน้ำเดือด
ค่ะ
นะครับเราผสมชา2ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับการผสมชา2ตัวนี้เราไม่สามารถเทเข้าไปในนี้ได้จริงๆเราควรจะต้องเอา
มารวมกันชามใหญ่
ชามใหญ่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อที่ให้ชา2ตัวนี้ผสมกันได้อย่างเต็มที่เราชา2ตัวนะครับผสมกันนะครับเมื่อกี้
mix มารวมกัน ใช้มีเหตุผลอะไรถึงต้องใช้ชาสองชนิดนะคะใช้อันเดียวกันไม่ได้เหรอคะใช้เพียงอันใดหนึ่งได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเราอยากได้ความหอมนะครับความหอมของตัวชาซึ่งชาทั้งสองอย่างก็จริงๆแล้วชาทุกประเภทมันมีกลิ่นเฉพาะตัวใช่ครับที่ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะใช้ทั้งสองตัวเนี้ยเพราะว่า
ค่ะ มีความหอมที่ต่างกันใช่ อือฮึ
มันมีความหอมที่ส่วนเป็นส่วนผสมที่2ตัวที่พอชงออกมาแล้วลงตัวที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
เราจะชักชานะครับทั้งหมด12รอบนะครับโอเคฟ้า
ค่ะ มันมีความหมายไหมคะอีกกี่รอบกี่รอบเนี่ย
มีครับจริงๆแล้วมันเป็นเกี่ยวกับ คุณหมอเคยเห็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เครื่องดื่มหรืออาหารได้รับออกซิเจนไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นไวน์
อือฮึ
นะครับถ้าเราเคยเห็นเนี่ยมันจะมี ไวน์บางอย่างที่ต้องเปิดทิ้งไว้เป็นเวลานานๆแล้ว
อืม
กลิ่นจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันครับการทำชานะครับเราต้องการให้ตัวชาเนี่ยได้ผ่านอากาศหายใจนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดึง
อืม อือฮึ
ชาค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็เทไปเทมาให้ได้ครบ12รอบนะครับโอเค
อืมก็คือจริงๆเป็นการเติมอากาศเข้าไปหรือพูดง่ายๆว่าทำให้มันเป็นฟองขึ้นมานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคครับเราก็จะดึงผ่านให้เขาผ่านอากาศนะครับ
ดึงสูงๆเลย
พยายามอยู่พยายามฝึกอยู่ครับฝึกอยู่ เดี๋ยวพี่น้องชาวใต้เห็นแล้วจะอาจจะมีการส่งอีเมลมาสอนผมได้
บอกว่าอันนี้ทำไม่ถูกค่ะ
นะครับ ผิดสูตร นะครับให้เขาหายใจทั้งหมดนะครับประมาณ12ครั้งอันนี้ครั้งที่
โอเค
4ผมกำลังจะเริ่มครั้งที่5ครับ
ก็คือเราก็จะเทกลับไปกลับมาโดยที่ผ่านตัวไอ้ตัวถุงกรองตลอดเวลา
ใช่ครับให้ตัว น้ำเนี่ยได้ผ่านตัวชานะครับ
อืมค่ะ
ครับอันนี้เป็นรอบที่7แล้วนะครับคุณหมอก็เวลาเราอันนี้ผมสังเกตนะครับคือเราจะยกตัวถุงชาขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเราเทเนี่ยเราพยายามจะเทให้ได้โดนทั่วกับใบชานะครับ
อืมค่ะ เหมือนเวลาเขาชงชาเนาะน้ำแรกก็จะยังไม่ทานแล้วก็เป็นประมาณน้ำที่สองให้มันแบบกลิ่นใบชาหอมระเหยเลยมาก่อน
ครับใช่อันนี้เป็นรอบที่8นะครับเราค่อยๆไป
ค่ะ อันนี้ใครดูอยู่อาจจะไม่ดู professional มากเท่ากับชาชักที่เราเห็น
ผม ใช่ปกติที่เราเห็นน่าจะเป็นมืออาชีพของจริงนะครับผมเป็นมือสมัครเล่นนะครับ
ถ้าเห็นสูตรข้างล่างก็จะเห็นว่าแบบมันเต็มไปด้วยนมข้นแล้วก็นมสดแล้วก็ครีมเทียม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มของชาไทยนี่จริงๆแคลอรี่เยอะนะคะ ถ้าเกิดจะทานเราทานได้แต่ว่าอาจจะทานปริมาณน้อยหน่อยหรือว่าแบ่งกันทานหลายๆคนเนาะ
โอเคครั้งที่12ครับผมแหมครบเลย ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราครบ12ครั้งเราก็จะ ปล่อยใบชานะครับ ให้เขาแช่อยู่ในน้ำเนี่ย อีกสักประมาณ5นาทีนะครับเพื่อให้ได้รสของใบชาได้อย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับให้เขาจมลงไปโอเคครับเดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ5นาทีนะครับแล้วก็จะเริ่มปรุงได้เลย ครับแล้วก็เตรียมเมลอนนะครับสำหรับที่เราจะทำเป็นไข่มุกนะครับ
แทนที่จะเป็นชานมไข่มุกเราก็เปลี่ยนจากไข่มุกเป็นเมลอน
ใช่ครับ อันนี้เป็นสกู๊ปช้อนนะครับเราเลือกไซส์ได้เลยวันนี้ผมใช้ไซส์เล็กหน่อยนะครับก็กดลงไปแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ1แก้วเดี๋ยวเราใช้ตกแต่งข้างบนน่าจะพอดีนะครับเริ่มต้นชงก็มีสตีเวียครับเราไม่ได้ใส่เต็มสูตรเพราะว่าทีเด็ดเราอยู่ที่นมอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็จะมี
ค่ะ
เป็น
นมข้นหวาน
นมข้นหวานเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเราก็คือนมนะครับก็ใส่นมลงไปนมสดนะครับเต็มมันเนยของ
โครงการชั่งหัวมัน
ครับตามพระราชดำรินะครับ สีสันสวยงาม ครับก็เป็นสีของชาหลังจากนี้เราก็จะเอาไปจัดลงแก้วนะครับก็เรียบร้อยวันนี้
ค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เมลอนเราก็อาจจะใช้เป็นเฉาก๊วย
ได้ครับเดี๋ยวเราจะจัดทั้ง2แบบเลยนะครับโอเคเราไปจัดลงแก้วนะครับคุณหมอก็วันนี้มีท็อปปิ้งมา2แบบที่เมื่อกี้เราทำก็จะเป็นเมลอนนะครับแล้วก็เฉาก๊วยนะครับเราก็จะจัดทั้ง2แบบเลย
ได้ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ พื้นฐานของชาที่ดีก็มาจาก2อย่างนะครับก็คือ ชาที่ดีกับ
วัตถุดิบนมที่ดี
ครับนมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้สุดยอดนมมานะครับยังไงก็อร่อยนะครับรับประกัน เดี๋ยวเราจะใส่ท็อปปิ้งนะครับ
เติมท็อปปิ้งคนละอันแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอใส่เฉาก๊วยเดี๋ยวผมใส่เมลอนนะครับ โอเคครับก็จะได้เป็น2เวอร์ชันนะครับ เป็นชาไทยเฉาก๊วยกับเป็นไข่มุกเมลอนนะครับทั้ง2แบบเลยอันนี้ต้อง ขอบคุณตัวนมนะครับจากโครงการ
ค่ะจากโครงการชั่งหัวมัน
ช่างหัวมันตามพระราชดำริเป็นตัวยกระดับให้ชาไทยเราอร่อยมากขึ้นครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูชาไทยของเรานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับกับ
ค่ะ ของการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ
โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำรินะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราได้ใช้กันวันนี้ครับในช่วงหน้านะครับเราก็ยังมีอาจารย์ต้นกับพี่บ๊วยนะครับมาแนะนำการออกกำลังกายนะครับว่ามีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้างนะครับติดตามดูกันว่าอาทิตย์นี้จะมีเคล็ดลับที่น่าสนใจอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะครับส่วนตอนนี้ผมกับอาจารย์เอต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การที่เรามีความคล่องแคล่วว่องไวมันต่างจากความเร็วยังไงพี่
ความเร็วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมองในเรื่องของจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเป็นเส้นตรงนะครับอย่างเช่นพี่วิ่ง100
ครับ
เมตรใช่ไหมเร็วเร็วของพี่คือออกจากสตาร์ทไปถึงเส้นชัย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยมันคือเปลี่ยนทิศทางพี่อาจจะความเร็วอาจจะสู้บ๊วยไม่ได้ฮะโอ้ยแต่การเปลี่ยนทิศทางพี่เร็วมากเลยปุ๊บไปซ้ายมากลับมาขวาปุ๊บย้อนหลังปุ๊บไปหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ โอ้
นั่นคือความคล่องแคล่วว่องไว
นี่เป็นทักษะกีฬาทุกประเภทเลยอะ
ใช่